สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนำคุณผู้ชมมาที่บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับริมคลองแม่น้ำแม่น้ำยมสายเก่านะเดิมเรียกว่าคลองจะเข้ หรือว่าคลองตะเข้นะเพื่อที่จะนำภาพในช่วงเวลานี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งหลังจาก เมื่อช่วงประมาณครึ่งเดือนนะปลายเดือนที่แล้วก็มีโอกาสได้มาบริเวณนี้แล้วก็นำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างแล้ว แต่ตอนนี้ก็วันเวลาเปลี่ยนไปฤดูกาลช่วงนี้ฤดูฝนมีฝนตกลงมาแต่ก็ไม่ถึงกับหนักมากนัก ก็ส่งผลให้น้ำบริเวณตรงนี้ก็เพิ่มมาบ้างแต่ว่ายังไม่มากนักนะครับชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านนี้นะฮะบ้านแก่งหลวงตำบลกกแรดอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยก็จะได้ใช้น้ำในการทำเกษตรกรรมก็คือทำนาเป็นหลักโดยส่วนใหญ่นะซึ่งขณะนี้ก็มีการเก็บเกี่ยวไปบ้างแล้วแล้วก็เริ่มจะมีการทำนาครั้งต่อไปนะเริ่มมีการไถมีการคราดแล้วก็จะหว่าน เป็นอันดับต่อไปบางเจ้าก็กำลังจะเกี่ยวก็แตกต่างกันไปนะฮะ ตรงนี้ก็คือแม่น้ำยมสายเก่าซึ่งก็เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยง ผู้คนแถวนี้นะฮะในการใช้ไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคใช้มายาวนานแล้วก็มีการรอกให้มีขนาดกว้างขึ้นนะก็เป็นแม่น้ำที่จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำน่านแล้วก็ผ่านไปยังแม่น้ำปากน้ำโพหรือว่าปากน้ำโผล่ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีนะก็เลยนำภาพในช่วงเวลานี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีก ในส่วนของ ปริมาณน้ำเดี๋ยวจะได้ดูกันชัดๆชมกันชัดๆในแม่น้ำนะแม่น้ำยมสายเก่านะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาชมภาพตรงนี้นะฮะ แสงอาจจะจ้านิดหนึ่งมองเห็นไม่ค่อยชัดในการมอง ที่ กล้องนะฮะ ที่หน้าจอพอเวลากลางวันนั้นมองไม่ค่อยชัดนะครับตอนนี้ก็คือเนี่ยครับ แม่น้ำยมสายเก่า ทิศทางของน้ำที่จะไป ต่อตรงนี้ก็คือไป ที่อำเภอพรหมพิรามจุดนี้เป็นจุดติดต่อหรือว่าเขตแดนระหว่าง จังหวัดพิษณุโลกก็คืออำเภอพรหมพิราม กับจังหวัดสุโขทัยคืออำเภอกงไกรลาศ บ้านแก่งหลวงตำบลกกแรดอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะ น้ำก็จะเพิ่มปริมาณมากว่าช่วงปลายเดือนที่แล้ว นะครับ เนื่องจากมีฝนตกลงมาแต่ไม่ถึงกับหนักมาก ถ้าช่วงที่หนักจริงๆน้ำจะขึ้นมาถึง ริมนะ ทางตรงนี้เลยนะครับบางครั้งก็ จะล้นออกไปที่ทุ่งนานะอาจจะเกิดการท่วมขังขึ้นมาได้ นะครับ แต่ขณะนี้ถือว่าอยู่ปานกลางน้ำไม่ถึงกับมากนักแล้วก็ไม่น้อยนัก ยังคงรองรับน้ำได้อีกนะถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาช่วงนี้เริ่มมีฝนตกชุกนะทั่วประเทศนะอากาศก็เริ่มที่จะเอื้อต่อการที่จะมีฝนตกลงมาในภาคต่างๆซึ่งก็คงจะทราบจากข่าวสารที่เกี่ยวกับ เรื่องอากาศแล้วนะครับ แม่น้ำตรงนี้ก็ เป็น แม่น้ำที่หล่อเลี้ยง ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะ บ้านแก่งหลวงตำบลกกแรดอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็คงนำภาพมาประมาณนี้เนื่องจาก การถ่ายทอดสดนั้นนะ การมองที่จอไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะ เวลาจะปรับเปลี่ยนมองไม่ค่อยชัดต้องขออภัยอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งแต่ก็ความตั้งใจอยากจะนำภาพบริเวณนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองให้ทราบว่าสถานการณ์น้ำที่นี่นะแม่น้ำยมสายเก่า ที่ผ่านมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือบ้านแก่งหลวงตำบลกกแรดอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนั้นเป็นประมาณไหนแล้วก็ การทำนาของเกษตรกรที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นอย่างไรนะที่จะต้องอาศัยน้ำ มาเป็นองค์ประกอบในการทำนานะครับเอาละครับก็คงนำภาพมาประมาณนี้โอกาสหน้าถ้ามี สิ่งใดที่น่าสนใจก็จะนำมาสื่อสารกันต่อสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ